สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาฝูงสัตว์ต่างๆ มากินหญ้ากัน มาดูกันเลยมีตัวอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลย เจ้าช้าง เอากินหญ้าไป โอ้ ช้าง ช้าง กินหญ้าไปนะครับ เอา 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 ล้มไปแล้ว มาตัวที่สองกันเลย ก็มีวัวนะครับ วัว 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 เอา วัวกินหญ้ากันเลยวัว เอา ช้าน้องตายไปแล้ว ก็มีเจ้าม้าลายนะครับ เจ้าม้าลาย เอา ม้าลาย เอา เอา ม้าลายตัวนี้ก็ แล้วก็มีเจ้าไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ไดโนเสาร์คอยาว อ๋อ คอยาว มีไดโนเสาร์มีปีกนะครับ กินกันไป แล้วก็มีเจ้านี้นะครับ ตัวหนึ่ง มีเจ้าจระเข้นี่ก็จะมากินวัวนะครับ เอา กินกันไป ช้างขึ้นมา อ้าว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ